สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคน คลิปนี้ พิกัดเยอรมันเขตฮอลแลนด์เด้อค่ะพี่น้อง
Sehr.
ดอกทิวลิปค่ะ มีทุกๆสีแล้วก็ทุกๆสายพันธุ์ค่ะ รวมกันอยู่ในทุ่งนี้ค่ะ สุดลูกหูลูกตาพุ้นค่ะ ประมาณเกือบ 100 ไร่ค่ะ มื้อนี้อากาศดี คนมาเที่ยวหลายค่ะ คนเยอะมาก ย่างไปเรื่อยๆ ได้ไปจบอยู่ที่สีชมพูแล้วค่ะ
Ja, solche Blödsinn sollte Opa nicht
Opa, warte mal. Man kann Schäfchen kaufen. Das habe ich auch gerade gesehen bei der Mama.
นี่สีส้มค่ะ เดี๋ยวไปจบตรงสีชมพูนะคะ
Ne yaptıysam tek çekim
Var böyle.
Çiçekler alınıyor dedi.
Tek çekiyor, bir de böyle arda arda birkaç tane çekiyor. Ondan sonra seçiyorsun hangisi güzel diye.
Ha, öyle yapıyor.
พอเธอแต่มื้อนี้คนหลาย ย่างไปทางใดก็พ้อแต่คนค่ะ เพราะว่ามื้อนี้คนหลาย คลิปนี้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ